สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค เค นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ค่าย Pragmatic Play บนเว็บไซต์ Lsm99bkk นะคะอยู่ที่เกม Voodoo Magic เนาะอ่ะเข้าเกมกันเลยดีกว่าเนี่ยวันนี้ฝากเข้ามาหกร้อยสิบห้าบาทนะคะนี่ bet ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวปรับเดี๋ยวเราจะซื้อ free spin ด้วย สำหรับใครสนใจอยากเปิด user ใหม่ add ไลน์ได้เลยนะคะไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค ลิงก์ที่ใต้คลิปสมัครสมาชิกวันนี้รับฟรีโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสนใจก็ add ไลน์ได้เนาะไปจ้ะซื้อ free spin สี่ร้อยแปดสิบบาท Voodoo free spin ห้า super free spin คูณยี่สิบห้า คูณเยอะมาก โอ้โหได้ตัวนี้มาค่ะช่องที่สอง ตัวจริง ยังไม่คำนวณเลย จะมาหกบาท Voodoo Fortune ได้ไปอีกห้าค่ะ เราต้องรอด <laughs> มาหน่อยมาหน่อย สิบแปดบาท สามสิบสี่บาท รอบสุดท้าย ร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์ ได้มาเพิ่มอีกจ้ะ มันไม่คุ้มค่าเนาะก็คงให้เพิ่มอ่ะ ปังๆมาหน่อย โอ้โหค่ะช่องแรกเนี่ยมันก็ไปคำนวณไง โอ้ย ทุกคน มันไม่คำนวณหรอกอย่างเงี้ย ให้มาอีกแล้วเห็นไหม Voodoo Fortune การันตี ได้ร้อยสี่บาทมันน้อยอะนะ นะ voodoo Win นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบโอ้โหได้มาสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ในยี่สิบ free spin ไปจ้ะซื้ออีกหนึ่งรอบ อันนี้คูณสิบนะคะ นี่คูณยี่สิบห้าอยู่ตรงนี้ โอ้โหถ้าเป็นตัวผู้หญิงนี้ ว้าว voodoo Win เจ็ดร้อยแปดสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์สวยมาก กำไรแล้วรอบนี้ โอเค อุ้ย เข้าโบนัสแบบไม่ต้องซื้อเลยทุกคน ว้าวสุดยอด วันนี้เรามากับทุนห้าร้อย บาทเองเนาะ คูณยี่สิบห้าค่ะซุปเปอร์นี่ก็ได้เยอะใช่ไหมเมกะนี่ได้เยอะไหมเนี่ย สวยๆหน่อย รอบนี้ยังไม่ทันได้ซื้อเลยทุกคนได้เข้ามาแบบฟรีๆเลยนะ สี่สิบเจ็ดบาทสิบสตางค์ สองร้อยหกสิบเก้าบาท อุ้ยโอ้ my god Voodoo Win ตอนนี้ขึ้นมาเป็นห้าร้อยเก้าบาท โอเคคุ้มค่ามาก โอเคค่ะวันนี้พอเท่านี้เนาะวันนี้เราอยู่ที่เกม Voodoo Magic นะคะพวกขึ้นมาห้าร้อยนะคะห้าร้อยนิดๆนะคะบวกมา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ซื้อ free spin ไปประมาณเท่าไหร่นะสองรอบหรอแล้วก็ได้เข้า free spin เองด้วยโดยที่ไม่ต้องซื้อเลยนะคะบวกมา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก กำไรเกินครึ่งแน่นอนเนาะสำหรับเกม Voodoo Magic เป็นเกมที่ซื้อ free spin ได้สามารถพกเงินเข้ามาได้ขั้นต่ำสี่ร้อยแปดสิบนะคะซื้อ free spin แล้วก็ไล่ไป มีสูงสุดคือแล้วแต่เราจะซื้อเลยนะ bet ต่ำสุดหกบาทในเกมนี้ใครสนใจอยากเล่นเกมแบบนี้สามารถ capture หน้าจอทักไปบอกพนักงานได้ว่าอยากเล่นเกมแบบนี้เนี่ยแต่ที่สะดวกเร็วสุดเลยแค่สมัครสมาชิกวันนี้นะคะคุณก็สามารถเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็เลือกเล่นเกมเองได้เลยวิธีการเล่นวิธีการเข้าง่ายมากๆฝากกดติดตามช่อง เก้า เก้า บี เค เค ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ